ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของทางเลือกเมื่อกี้เรามีการแก้ไขปัญหาทุกปัญหา ครอบคลุม แก้จนหายเลยนะครับทีนี้อย่างที่เรียนว่าถ้าแก้จนหายเลยอย่างเช่นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้พื้นที่นะครับ ดังนั้นประโยชน์เยอะผลกระทบ โดยเฉพาะในด้านการใช้พื้นที่ในการพัฒนาโครงการก็จะตามมานะครับมันก็เลยเกิดเป็นทางเลือก นะครับตั้งแต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่มีประโยชน์แต่ก็ไม่มีผลกระทบเหมือนกันนะครับจนถึงทางเลือกที่5นะครับก็คือแก้หมดเลย นะครับแก้ทุกปัญหาเต็มที่จนไม่เหลือปัญหาเลยนะครับส่วนทางเลือกที่2ถึง4เนี่ยก็จะมีการ ตัดเป้าหมายการแก้ปัญหาบางอันลงไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ปัญหาในส่วนที่ต้องใช้ที่ในการพัฒนาเยอะๆนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงที่แนวทางการแก้ไขปัญหาที่เมื่อสักครู่ผมนำเสนอนะครับอันนี้ก็คือเต็มพิกัดเลยนะครับแก้ทุกอย่าง นะครับ ทีนี้ถ้ามาดู ทางที่1นะครับทางเลือกที่1ก็คือไม่ทำอะไรเลยนะครับก็เหมือนปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เอาไว้เปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ถัดไปเป็นทางที่2เอาแค่ พื้นฐานพอนะครับเน้นกันที่ไม่ต้องใช้ที่ในการพัฒนามากนะครับ ในอันนี้นะครับส่วนที่หายไปก็คือการผันน้ำ จากอ่าวจากทะเลสาบสงขลานะครับลงสู่อ่าวไทยผ่านทางสทิงพระนะครับอันนี้เพื่อบรรเทา ปัญหาน้ำท่วมขังริมทะเลสาบนะครับแต่การดำเนินการอันนี้มันก็จะต้องมีการใช้พื้นที่พัฒนาคลองผันน้ำนะครับ ดังนั้น ในทางเลือกที่2ก็คือเอาแบบที่ยังไม่ต้องใช้ที่ก่อนก็แล้วกัน นะครับก็คือยังไม่มีตัวนี้อีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีก็คือยังไม่มีการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติม นอกเขตชลประทานนะครับมีเฉพาะในเขตเราถือว่าท่านมีคลองผันน้ำคลองส่งน้ำอยู่บ้างแล้วนะครับใช้ที่เพิ่มก็น้อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความจำเป็นพื้นฐานนะครับแก้ทุกด้านยกเว้น ไม่มีคลองผันน้ำลงอ่าวไทย กับไม่มีการพัฒนาแหล่งน้ำในเขตชน นอกเขตชลประทานนะครับ ส่วนด้านอื่นๆการบริหารจัดการองค์กรอันนี้ยังมีครบถ้วนนะครับอันนี้2นะครับ3ก็คือเพิ่มจาก2ขึ้นมาอันหนึ่งก็คือมีคลองผันน้ำลงอ่าวไทยนะครับ4ก็คือเอา2มาเพิ่มพัฒนาแหล่งน้ำนอกเขตชลประทานขึ้นมานะครับ ส่วน5ก็คือทำครบเลยนะครับมีทั้งคลองผันน้ำแล้วก็มีแหล่งน้ำในเขตนอกเขต ทีนี้เวลาเราพิจารณานะครับเราก็เอามาพิจารณา ถึงผลประโยชน์และผลกระทบ ในปัจจัยหลัก3อันนะครับก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับตามปัจจัยย่อยอันนี้นะครับ พอเรามาพิจารณาทางเลือก 1-5 นะครับ อย่างในด้านเศรษฐกิจนะครับก็คือมีน้ำอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพครบถ้วนไหมนะครับอันนี้ก็คือแก้หมดเลยทุกทางเลือกก็ได้คะแนนเท่ากันนะครับมีน้ำประปาทุกที่นะครับ พื้นที่น้ำท่วมลดลงเท่าไหร่นะครับ ถ้าทางเลือกที่2กับทางเลือกที่4เนี่ยเราบรรเทาเน้นกันที่ชุมชนเป็นหลัก นะครับก็จะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ที่น้ำท่วมลดลงเนี่ยประมาณ 60,000 นะครับ แต่ถ้าทางเลือกที่3กับ5เราเพิ่มคลองผันน้ำลงอ่าวไทยด้วยพื้นที่รับประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 70,000 กว่านะครับ ถ้ามองกันในด้านเศรษฐกิจด้านการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรนะครับถ้าช่วยเฉพาะเขตชลประทานก็แก้ขาดแคลนได้103นะครับแต่ถ้าช่วยหมดเลยนะครับในเขตนอกเขตก็217นะครับถ้าด้านสังคมเนี่ยทุกทางเลือกต้องแก้ไขปัญหาด้านบริหารจัดการอันนี้เหมือนกันหมดนะครับต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบอันนี้เหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้ด้านผลกระทบนะครับที่ต่างกันก็คืออันนี้เนี่ยเรามีการใช้พื้นที่ไปก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม นะครับถ้าเป็นทางเลือกที่3กับ4เนี่ยต้องมีการทำคลองผันน้ำนะครับใช้ที่ประมาณ1,000 กว่าไร่นะครับถ้าอันอื่นเนี่ยเราไปเน้นกันที่การ ใช้ระบบ พนังหรือขุดลอกคลองนะครับก็จะไม่ต้องเวนคืนนะครับก็จะไม่มีผลกระทบด้านนี้ ถัดไปนะครับเป็นด้านสังคมนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือด้านผลกระทบจากการใช้ที่พัฒนาแหล่งน้ำนะครับเมื่อกี้กันน้ำท่วมนะครับอันนี้ก็คือทำแหล่งน้ำเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าเราพัฒนาแหล่งน้ำทั้งในเขตนอกเขตนะครับก็จะใช้ที่ประมาณแสนกว่าไร่ 150,000 นะครับถ้าเฉพาะในเขตเดียวก็ประมาณ 90,000 นะครับ ถัดไปน้ำบาดาลนะครับเราสนับสนุนให้ใช้น้ำบาดาลในทุกที่นะครับไม่ได้จำกัดว่าคนไหนห้ามคนไหนให้นะครับก็คือทุกทางเลือกที่ใช้เหมือนกัน นะครับถัดไปเป็นประเด็นสำคัญ ประการหนึ่งเลยนะครับก็คือสอดคล้องกับที่ท่านอยากได้ไหม นะครับในขั้นตอนปัจจุบันเนี่ยเราใช้การให้คะแนน จากการประชุมจากผลการประชุมครั้งที่แล้วนะครับว่ามีอันไหนมีคนเรียกร้องอยากทำบ้างนะครับที่เกือบพันคนที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าครั้งนี้ ท่านก็สามารถช่วยเราเลือกใหม่ได้นะครับในแบบสอบถามที่เราแจกไปนะครับท่านสามารถช่วย ประเมินได้เราก็จะเอามาปรับ คะแนนตรงนี้ใหม่ตามผลการ มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับ ถัดไปในส่วนของสังคมนะครับก็จะมีการสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐอันนี้เรามีเป้ามาจากแผนแม่บท 20 ปีด้านน้ำของประเทศนะครับทุกโครงการก็จะสอดคล้องอยู่แล้วนะครับอันนี้เหมือนกันหมด ครับส่วนด้านสิ่งแวดล้อมนะครับด้านสุดท้ายที่พิจารณาก็คือ ป่าต้นน้ำได้รับการฟื้นฟูไหมอันนี้ถือเป็นไม่ต้องเลือกนะครับทุกอัน ต้องทำนะครับมีการฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำนะครับ คุณภาพน้ำได้การปรับ คุณภาพน้ำในลำน้ำได้รับการปรับปรุงนะครับทุกทางเลือกต้องมีการบำบัดน้ำเสียนะครับอันนี้ไม่เป็นทางเลือกนะครับเหมือนกันหมด2ข้อสุดท้ายของด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือผลกระทบ ต่อตัวทะเลสาบนะครับผลกระทบ ชัดๆเลยนะครับจากการที่เราแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำก็คือพอเราน้ำไปใช้เยอะขึ้นน้ำก็ลงทะเลสาบน้อยลง มันก็จะทำให้ทะเลสาบเค็มขึ้นนะครับจากการวิเคราะห์แล้วก็พบว่าทุกทางเลือกเนี่ยเค็มขึ้นประมาณ1นิดๆนะครับดังนั้นก็ถือว่าผลกระทบน้อย นะครับ ถัดไปข้อสุดท้ายก็คือมีการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ไหมนะครับอันนี้ก็คือทุกอันนะครับมีการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่อย่างเต็มศักยภาพไม่เป็นทางเลือกนะครับก็ได้คะแนนเท่ากัน ครับจากการพิจารณาเมื่อสักครู่แปลงเป็นคะแนนนะครับเราก็พบว่าทางเลือกที่5ที่แก้ครบหมดเลยเนี่ย คะแนนสูงสุดนะครับดังนั้นเราก็คิดว่าที่เรานำเสนอครั้งนี้นะครับเราก็เลือกทางเลือก5นะครับแก้ ทุกปัญหาจนหายหมดเลย นะครับ อันนี้เน้นกันอีกทีนะครับเราให้กรอบวงเงิน แล้วก็ให้แนวทางแก้ที่คิดว่าท่านยอมรับได้นะครับแต่จะทำสร้างจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องไปออกแบบให้ได้ตาม3เสาหลักก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ต้องไปผ่านการมีส่วนร่วมของโครงการย่อย แต่ละอันอีกทีนะครับแต่ในขั้นนี้เนี่ยท่านสามารถเชื่อมั่นได้ว่ามีกรอบวงเงิน ที่จัดสรรไว้ให้ครอบคลุมทุกปัญหาได้แน่นอนนะครับตอนนี้เราก็นำเสนอทางเลือกที่5นะครับต่อสุดท้ายท่านสามารถแสดงความเห็นได้ นะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอในหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือเกณฑ์การจัดลำดับความสำคัญนะครับ หลังจากเราได้แนวทางเลือกในการพัฒนาที่เราเลือกมาแล้วนะครับ เราก็จะไปจัดลำดับความสำคัญว่าอันไหนทำก่อนอันไหนทำหลังนะครับทีนี้จะจัดยังไงนะครับ ก็คือใช้เกณฑ์4ด้านนะครับก็คือวิศวกรรมเศรษฐกิจสังคม เศรษฐศาสตร์และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ทีนี้ในด้านวิศวกรรมดูอะไรนะครับก็คือ ดูว่าสร้างยากหรือสร้างง่ายสร้างแล้วอันตรายไหมนะครับสมมติว่าเป็นแค่การขุดลอกอันนี้ก็ถือว่าสร้างง่ายนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นการทำประตูน้ำปิดกั้นในพื้นที่กว้างๆอันนี้ก็อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับผู้รับเหมาท้องถิ่นทำไม่ได้ นะครับอาจจะต้องพิจารณาเลือก มืออาชีพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะได้คะแนนด้านนี้ต่างกันไปนะครับ อันที่2ก็คือความพร้อมนะครับก็คือมีแบบหรือยังถ้ามีแบบก็แสดงว่าพร้อมสร้างนะครับถ้ายังไม่มีก็ต้องไปออกแบบให้มันได้ตาม3เสาหลักก่อนก็อาจจะใช้เวลาระดับหนึ่งดังนั้น อาจจะมาอยู่ในช่วง5ปีแรกไม่ทันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ด้านวิศวะ ถัดไปด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ เร่งด่วนเราก็คือมองในแง่ปัญหานะครับปัญหาอย่างเช่นสมมติว่าขาดแคลนน้ำหนักเลย นะครับถ้าไม่รีบทำแหล่งน้ำเพิ่มในอีก2ปีตรงนี้อาจจะไม่มีน้ำใช้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนี้ถือว่าเร่งด่วนในเชิงความเร่งด่วนของปัญหานะครับ ถัดไปเป็นเชิงความต้องการนะครับ ก็คืออันนี้ ปัญหาอันนี้เป็นตัวปัญหานะครับอันนี้ก็คือความต้องการอย่างเช่น สมมุติว่า พื้นที่อันนี้อยากจะเพาะปลูกเพิ่มขึ้น นะครับ ถ้าทำโครงการนี้แล้วนะครับ สามารถตอบสนองความต้องการได้ทั้งลุ่มน้ำเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีกว่าโครงการเฉพาะจุดอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ข้อ3ก็ลักษณะเดียวกันนะครับผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับเกิดเฉพาะจุดหรือเกิดอย่างกว้างขวางครอบคลุม นะครับอย่างสมมติว่าทำทำนบกั้นน้ำมันก็อาจจะได้เฉพาะเทศบาลนี้แต่ถ้าทำแหล่งน้ำหรืออ่างเก็บน้ำนะครับก็อาจจะช่วยบรรเทาน้ำท่วมได้ในภาพรวมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดไปเป็นด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือดูครบทุกด้านนะครับป่าไม้ชั้นคุณภาพน้ำชั้นคุณภาพลุ่มน้ำ คุณภาพน้ำแล้วก็ผลกระทบต่อ การจัดหาที่ดินแล้วก็การอพยพนะครับก็คือถ้ามองในแง่ป่าไม้ก็คือถ้าจะก่อสร้างเนี่ยทับที่ป่าบ้างไหมนะครับถ้าทับที่ป่าเยอะก็มีผลกระทบเยอะนะครับได้คะแนนน้อย อยู่ในชั้นคุณภาพลุ่มน้ำที่เป็นต้นน้ำหรือเปล่านะครับถ้าไปสร้างในเขตต้นน้ำก็ถือว่ามีผลกระทบเยอะนะครับ ทำแล้วมีผลต่อคุณภาพน้ำทำให้น้ำดีขึ้นหรือแย่ลงหรือเปล่านะครับ ถ้าทำแล้วไม่มีผลด้านคุณภาพน้ำก็ถือว่าดีแต่ถ้าทำแล้วคุณภาพน้ำดีขึ้นอย่างเช่นสร้างระบบบำบัดน้ำเสียอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ส่วนในด้านการอพยพนะครับถ้าสร้างแล้วต้องมีการอพยพ ประชาชนนะครับหรืออาจจะต้องมีการจัดหาที่ดินเวนคืนอย่างนี้ก็ถือว่าเกิดผลกระทบนะครับคะแนนก็จะน้อย ครับด้านสุดท้ายก็คือเศรษฐศาสตร์นะครับก็ดูความคุ้มทุน นะครับสมมติว่ามีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันนึงที่ต้นทุนได้ต้นทุนน้ำคิวละ10 บาท นะครับอีกอันนึงต้นทุนคิวละ50 บาท นะครับดังนั้นน้ำเท่ากันถ้าทุนถูกกว่าก็ถือว่าดีกว่านะครับโอกาสคืนทุนสูงไอ้ตัวที่เป็นโครงการที่ ต้นทุนต่ำกว่า ก็จะถือว่าได้คะแนนสูงกว่านะครับอันนี้เราก็ใช้การพิจารณารอบด้านทั้ง4ด้าน4ปัจจัยหลักเนี่ยนะครับมาพิจารณาว่าอันไหนควรจะทำก่อนหรือหลังนะครับ ในแบบสอบถามที่ผมแจกให้ท่านไปนะครับท่านสามารถ ให้ความเห็นได้นะครับช่วยกันปรับเกณฑ์ท่อนนี้ได้นะครับ รวมกันแล้วต้องได้100คะแนนนะครับถ้าท่านเห็นด้วย ก็คือติ๊กในช่องเห็นด้วยถ้าท่านอยากจะปรับก็ปรับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวม ของการนำเสนอ ความก้าวหน้าของงานในวันนี้นะครับ ลำดับถัดไปก็อยากจะเรียนเชิญท่านให้ความเห็นนะครับสอบถามให้ความเห็น ประเด็นหลักๆที่วันนี้เราอยากทราบก็คือท่านเห็นว่าทางเลือกไหนเหมาะสมนะครับ การแก้ปัญหาที่เราลิสต์ออกมานะครับเป็นกลุ่มรวมๆแบบนี้นะครับ ท่านคิดว่าจะเพิ่มแนวทางด้านไหนอีกไหมนะครับ และก็สุดท้ายเกณฑ์การจัดลำดับความสำคัญนะครับเห็นด้วยกับคะแนนหรือไม่นะครับสามารถให้ความเห็นหรือให้คะแนนใหม่ได้ รวมแล้วต้องได้100คะแนนนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับก็ขอยกเวทีต่อให้ทางทีมงานฝ่ายการมีส่วนร่วมนะครับ เพื่อดำเนินการให้ท่านได้สอบถามนะครับหรือให้ท่านได้แสดงความเห็นต่อไปครับขอบพระคุณครับผม